สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานในที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เรารู้สึกว่ามีพลังงานบางสิ่งบางอย่างอยากจะสื่อสารติดต่อสื่อสารกับคุณมากเหลือเกินและอยู่ข้างๆคุณณตอนนี้เวลาดีกับคุณอยากจะบอกคุณให้คุณได้รับรู้สิ่งใดคะณตอนนี้เวลานี้นั่นเองค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะตอนนี้เวลานี้ The Magician และสามเหรียญนะคะตอนนี้เวลานี้พลังงานนะคะที่อยู่ข้างๆคุณเป็นพลังงานเป็นพลังงานที่มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณตอนนี้คุณกำลังลงมือลงแรงทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะดีแล้วค่ะถ้าคุณคิดจะทำอะไรคุณจะต้องเรียนรู้และลงมือทำด้วยตัวของคุณเองคุณคือแม่เหล็กแห่งความสำเร็จอาณาจักรของคุณสิ่งที่คุณวาดไว้จะเป็นจริงตามที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามาคุณลงมือทำโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างคุณกำลังมองเห็นโอกาสเส้นทางทางด้านการเงินของคุณและการเงินครั้งนี้จะมีคนเข้ามา support ในเรื่องการเงินของคุณในธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจที่สามหรือธุรกิจอะไรก็ตามแต่คุณอาจจะได้โปรเจกต์จากเจ้านายและโปรเจกต์นี้คุณได้ทำงานนี้สำเร็จแล้วเตรียมรับเงินเข้ามาสู่ในกระเป๋าคุณก่อนปีใหม่ได้เลยค่ะผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับ นะคะคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะโดนหักภาษีก็ได้นั่นเองนะคะหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหุ้นส่วนอาจจะได้รับเพราะคุณมีความรู้ความสามารถสิ่งไหนที่คุณคิดและตั้งใจไว้แล้วให้คุณลงมือทำอย่ารออย่าผัดวันประกันพรุ่งอย่ารอเมื่อมีความพร้อมเพราะวันที่พร้อมไม่มีอยู่จริงนั่นเองนะคะและตอนนี้เวลานี้พลังงานนะคะที่อยู่ข้างๆคุณเขามองตัวตนคุณเป็นอย่างไรคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเอง คุณมีความลังเลคุณมีความไม่มั่นใจคุณกำลังคิดวางแผนจะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ก็ขาดความมั่นใจเสียเหลือเกินเป็นคนที่ใจโลเลนะคะเราบอกเลยว่าตอนนี้เวลานี้หากคุณคิดจะทำอะไรคุณกำลังคิดใคร่ครวญคิดมากคิดเยอะเป็นกังวลไปก่อนเป็นกังวลทั้งที่บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่น่าเป็นกังวลเพราะคุณเอานะคะหูของคุณไปฟังคำพูดของใครบางคนนั่นเองเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นและเชื่อใจในสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเชื่อมั่นและคุณมั่นใจแล้วคุณเป็นคนที่มีความพยายามเป็นนักธุรกิจ Queen of Pentacles นะคะ Queen of Coin นี่คือตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณเป็นนักธุรกิจ นะคะที่ยอดเยี่ยม คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณทำได้และที่สำคัญคุณจะต้องลงมือทำใคร่ครวญคิดให้รอบคอบเราเชื่อว่าคุณผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรที่เงินเข้ามาหาคุณคุณไม่ได้รับผลประโยชน์คุณไม่ลงมือทำแน่นอนค่ะนะคะอันไหนที่คุณได้ผลประโยชน์มากที่สุดได้กำไรมากสุดคุณจะลงมือทำคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามมีความเป็นกังวลก็จริงแต่คุณไม่ทำให้ตัวเองออมตัวเองยมหรอกค่ะเพราะคุณกลัวคุณโทรมนั่นเองและคุณก็เป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเป็นคุณแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีมีหัวก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลามีหัวการค้าอยู่ตลอดเวลานั่นเองอะไรที่คิดว่ามันเป็นเงินมันเป็นทองนะมันเป็นผลประโยชน์กับคุณนะคุณจะไขว่คว้าทันทีแต่ก็มีบางครั้งที่ทำให้คุณเขวนั่นเองนะคะนี่คือตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหากตอนนี้คุณคิดจะนำเงินไปลงทุนหรือคุณคิดว่าเอ้ยมีคนมาเสนอโปรเจกต์ให้คุณได้รับเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะรับดีหรือไม่รับดีนะทั้งที่มันก็ได้เป็นผลประโยชน์กับคุณนะอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ โอ้ my god แต่คุณก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความเป็นกังวล นะคะไม่มีอะไรทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเอง Ace of Wands ตอนนี้เวลานี้เหมือนคุณผูกมัดตัวเองไม่ยอมรับฟังไม่ยอมขยับอะไรทั้งนั้นนะคะรู้สึกรู้สึกว่ายิ่งขยับมันยิ่งเหนื่อยยิ่งขยับยิ่งท้อเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าคุณมีอุปสรรคแบบนี้อย่าลืมไปปล่อยปูนะคะไปปล่อยปูแล้วก็กวาดน้ำลงดิน โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปปล่อยปูแล้วกวาดน้ำลงดินแล้วอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือพลังงานบางสิ่งบางอย่างคุณคือ working woman ตัวแม่นั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณแต่งงานแล้วภรรยาของคุณก็เป็นคนที่ฉลาดฉลาดรอบรู้รอบคอบชัดเจนชัดเจนในตัวเขาค่ะเขาอยากทำอะไรเขาก็ลงมือทำแต่บางเรื่องที่เป็นเรื่องที่มันทำให้อึดอัดอาจจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวเพราะฉะนั้นไปปล่อยปูซะนะคะไปปล่อยปูแล้วก็กรวดน้ำลงดินอุทิศบุญกุศลสิ่งที่คุณทำมาให้ปูให้ไหลไปกับปูนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะอุปสรรคที่คุณไม่ยอมคลี่คลายสักทีที่จริงอ่ะมันคลี่คลายแล้วนะคะแต่ว่าคุณยังมีความอ่อมความยมคุณเอาจิตเอาใจคุณไปผูกติดกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมันก็เลยเหมือนคุณไปรดน้ำต้นดินรดน้ำพรวนดินให้กับเจ้าความทุกข์อยู่ตลอดเวลาจนมันเป็นกิ่งแผ่กิ่งก้านสาขาต้นใหญ่ผูกมัดเป็นเถาวัลย์ผูกคุณไว้นั่นเองนะคะโอ้โหเราบอกเลยว่าถ้าคุณได้ดูค คลิปนี้ให้คุณปล่อยวางนะคะ แล้วโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนสวย ถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ย คุณเอาอยู่ทุกเรื่องราว ชีวิตของคุณมีแต่ความเบ่งบาน คุณอาจจะได้เข้าไปอบรมสัมมนาบางสิ่งบางอย่าง เข้างานสังคม ยิ่งคุณเข้างานสังคมมากขึ้น คุณจะได้แลกเปลี่ยนไอเดียใหม่ๆกับคนที่อยู่ในสังคมของคุณ หรือนอกสังคมของคุณนั่นเอง คุณจะได้รู้เขา รู้เรานะคะ ตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณ คุณได้รู้แล้วล่ะค่ะ แต่คุณรู้สึกว่าทำไมมันอึดอัดจังเลย คุณเป็นคนสร้างความอึดอัดนั้นด้วยตัวของคุณเองโดยที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนคุณน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก็ก่อนจนกลายเป็นต้นเถาวัลย์ไม่ใช่แค่เถาวัลย์แต่เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คือ เราบอกเลยว่านะคะ Hierophant พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มาอยู่กับคุณณตอนนี้เวลานี้คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าวันนี้ค่ำคืนนี้คุณได้เห็นคลิปนี้แล้ว คุณอย่าลืมไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ไปไหว้ศาลหลักเมือง คุณไปไหว้ต้นไม้อะไรก็ได้ เจ้าป่าเจ้าเขาจะคอยคุ้มครองคุณ คุณอยู่เทพารักษ์นะคะ เทพารักษ์ทั้งห้าก็ได้ ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วอย่าลืมไหว้เทพารักษ์ทั้งห้า มีพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระเจ้าหอกอง พระเจ้าเจตคุปต์ พระการชัยศรี เจ้าบัญชีใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วท่านจะคอยคุ้มครองให้ชีวิตคุณปลดล็อกชีวิตคุณให้อยู่รอดปลอดภัย ให้พบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ท่านมาเตือนคุณแล้วนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลหลักเมือง ที่คุณพำนักอาศัย แต่ถ้าคุณไม่มีศาลหลักเมือง นะคะ ที่อยู่ต่างประเทศ ให้คุณไปที่สถานที่กงสุลนะคะ นะคะ ถ้าเข้ากงสุลได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ไปไหว้ศาลที่กงสุลนั่นแหละค่ะ ตรงนั้น ตรงไหนเป็นกงสุล ตรงนั้นคือดินแดนสุวรรณภูมินั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ เพราะนี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เราบอกเลยว่าเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพารักษ์ทั้งห้า และพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองที่คุณพำนักอาศัยอยู่นั่นเลยค่ะ ท่านเห็นความดีของคุณท่านก็เลยอยากปลดล็อก อยากปลดปล่อยให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความอึดอัดในครั้งนี้ ให้คุณเชื่อมั่นสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนั่นเอง โอ้โห เพอร์เฟกต์มากค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ ถ้าคุณได้รู้แล้วว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นองค์ใด ตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะมาบอก ท่านอยากจะมาสื่อสารอะไรกับคุณคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ คุณปรารถนาจะมีโชค จะมีลาภ จะมีรายได้เข้ามาใช่ไหมคะ นี่คือคุณไม่มั่นใจเลย ตอนนี้คุณปรารถนาว่าจะขายทรัพย์ขายสิน คุณจะมีรายได้เข้ามา ให้คุณวางให้ลงปงให้ได้ และถ้าคุณอยากขายที่ขายทาง คุณไหว้พระแม่ธรณีที่ตรงที่คุณจะขาย คุณขายในราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่รู้วิธีการขาย แชทมาหาแม่หมอ เดี๋ยวแม่หมอจะบอกวิธีการขายให้นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนี่คือ Nine of Coin คุณจะมีรายได้ก้อนโต รายได้นี้เป็นรายได้จากการค้าขายที่ไม่ใช่เงินเดือน แล้วจะได้เป็นเก้าหลัก เก้าหมื่นเก้าแสนเก้าล้านอะไรก็ตามแต่จะได้เข้ามาชัวร์ๆถ้าคุณเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณไปไหว้ศาลหลักเมือง ไหว้พระแม่ธรณีก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณพำนักอยู่ที่ต่างประเทศ คุณจะมีรายได้เข้ามา เราบอกเลยว่ารายได้นี้เป็นทุกรายได้ ยกเว้นเงินเดือนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวรับความสุขเข้ามาในชีวิตเลยค่ะ เพราะนี่คือชีวิตใหม่ของคุณความสุขครั้งใหม่ ด้วยบุญบารมีที่คุณสั่งสมมาโอกาสใหม่ๆ เทวดาเทพารักษ์ทั้งห้าและนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลหลักเมือง มาประทานพรให้กับคุณโดยตรง มามอบความสุขและชีวิตใหม่ให้คุณให้กับครอบครัวคุณแล้วหนึ่งถ้วยคือความสำเร็จความสุขข่าวดีข่าวใหม่ที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณอยากให้คุณลูกของคุณมีความสุขอยากประสบความสำเร็จลูกคุณก็จะได้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณไม่ต้องการมีใครคุณจะโสดและสวยและโคตรรวยไม่ใช่รวยธรรมดา โคตรรวยเลยนะคะ คนโสดหรือไม่โสดก็ตามผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ณตอนนี้เวลานี้ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะเจอความรักที่ดี เป็นรักที่คุณปรารถนารอมาเนิ่นนาน รักที่จะต้องมีเงินเข้ามาด้วยนั่นเองต่อค่ะ แฮงแมน คุณอยากปลดล็อก คุณอยากปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหานะคะ ถ้าคุณอยากปลดล็อก ถ้าคุณอยากปลดปล่อยให้ตัวเองออกจากอุปสรรคปัญหาทั้งนี้ แม้คุณจะไปไหว้ศาลหลักเมืองเยอะแยะขนาดไหน ถ้าจิตใจคุณยังมีความอ่อม ความยม คุณก็ไม่ปลดล็อกได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปนะคะ สักการะไหว้ศาลหลักเมือง ให้คุณวางให้ลงปลงให้ได้เสียก่อน เข้าใจตัวเองเราเชื่อว่าคุณฉลาดมากพอค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ฉลาด คุณไม่ได้เป็นราชินีถือเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า และนะคะ แฮงแมนนี่คือฉลาดนะคะ รู้จักทบทวน รู้ว่าจังหวะไหนใช่ของตัวเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย นี่คือ Hermit นี่แหละค่ะ สติมาปัญญาเกิด Hermit คือผู้ผู้คร่ำหวอดในเรื่องฉลาดรอบรู้รอบคอบ แล้วมีสติ เดินทางไปไหนคุณก็ประสบความสำเร็จ เพราะคุณรู้ว่าแม้คุณจะหลับตา คุณยังรู้เลยว่าหนทางนี้เป็นหนทางลก หนทางนี้เป็นหนทางที่สว่างไสวนั่นเองนะคะ หากคุณคิดจะเรียนต่อศึกษาหรือทำอะไรก็ตามแต่ให้คุณมีสติ แล้วสติจะนำพาเส้นทางออกให้กับชีวิตคุณได้ โอ้โห Hermit เราบอกเลยว่าถ้าใครเจอคลิปนี้นะ Hermit คือถ้าเราจะปิด job แค่ Hermit ก็ได้ เพราะ Hermit คือคำตอบที่โคตรดีที่สุด หมายถึงพลังงานของคุณพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณได้ไปเจอคำตอบที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ หากตอนนี้คุณปรารถนาจะศึกษาเรียนต่อ หรือเข้าคอร์สอบรมอะไรต่างๆก็ตามแต่คุณจะได้เข้าคอร์สอบรมสิ่งที่คุณปรารถนา คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าสิ่งไหนที่มันใช่ของคุณ ขอให้มันเดินทางเข้ามาหาคุณแล้วคุณมีความสุขนั่นเอง แต่ถ้าสิ่งไหนมันไม่ใช่ของคุณ ก็ขอให้มีการ cancel การยกเลิกไป คุณพูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ ต่อหน้าศาลหลักเมือง ต่อเทพรักษ์ทั้งห้า แต่ถ้าคุณไม่ได้มาไหว้เทพรักษ์ทั้งห้าคุณก็อธิษฐานกับท่าน พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระเจ้าหอกอง พระเจ้าเจตคุปต์ พระการใจศรี เจ้าบัญชีใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่พระองค์นะคะ เทพารักษ์ทั้งห้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับอยู่ที่ศาลหลักเมือง ไม่ว่าคุณไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพ คุณตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปสิบหกดอกเอ่ยถึงท่านเท่านั้นหรือจุดธูปห้าดอกก็ได้ แล้วพระองค์ท่านจะมอบความสำเร็จความก้าวหน้าเจริญหน้าที่การงาน นี่คือ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า คุณจะพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความเจ้าความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณ คุณจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งยังไม่พอ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบที่ใครๆก็ไม่สามารถเลียนแบบคุณได้นั่นเองนะคะ ที่สำคัญคุณจะมีลูกน้องบริวารที่พร้อมจะสนับสนุนพร้อมไปกับคุณด้วยนั่นเอง โอ้โห เราบอกเลยว่า ชีวิตของคุณนะคะ คุณได้ไปไหว้ก่อนที่จะสิ้นปีใหม่คุณไปเลยค่ะ ไม่เกินสองวันนี้และ ไม่เกินแปดวันขอให้คุณนะคะ คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าคุณได้ปลดล็อกอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ขอให้ท่านปลดล็อกนะคะ คุณได้ปลดล็อกขอให้ท่านประทานพร ให้คุณได้ปลดล็อก ให้ท่านประทานพรก่อนที่จะขอท่าน คุณต้องถวายบุญให้ท่านก่อนทุกครั้ง แล้วท่านถึงจะประทานพรให้กับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god คุณค่ะจากนี้ธุรกิจการงานของคุณจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณจะลงทุนอะไรก็ตามแต่ฟ้าเปิดแล้วค่ะ นี่คือชีวิตที่สดใสทุ่งหญ้าสวรรณาเขียวชอุ่มนะคะ มีแต่ความสุขที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เงินก็จะเข้ามาหาคุณ คุณไม่ต้องไล่ล่าหาเงินอีกต่อไป แต่เงินจะเป็นคนที่ไล่ล่าหาคุณนั่นเอง คุณเป็นนักลงทุนที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไร คุณคิดไต่ตัวไต่ตองรอบคอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในออฟฟิโคเป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำธุรกิจทางด้านการงานและการเงินถ้านักธนาคาร คุณก็เป็นนักธนาคารที่ยอดเยี่ยมนั่นเอง เป็นโบรกเกอร์ก็ได้ต่อค่ะ โอ้ my god ค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ตอนนี้เวลานี้ King of Cup King of Cup เป็นผู้ชายที่มีเหลี่ยม เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครมาคดโกงคุณได้หรอกค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ คุณเป็น ซี อี โอ คุณเป็นหัวหน้า คุณเป็นที่ปรึกษาที่ใจดี พร้อมที่จะสนับสนุนทุกคนที่เขาเข้ามาให้เขาเข้ามาขอคำปรึกษากับคุณ คุณก็พร้อมที่จะถ่ายทอดนะคะคำปรึกษานั้นช่วยเหลือเขาทุกๆคน คุณเป็นคนใจดี เป็นคนพูดน้อย แต่เป็นคนหล่อ เป็นคน perfect เป็นคนที่โคตรประสบความสำเร็จ อยู่นิ่งๆก็หล่อ อยู่นิ่งๆคนก็หลง นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อ คุณก็เป็นคุณพ่อที่โคตรใจดี ตามใจลูกทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้ลูกเป็นแบบคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณเอง ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายที่ มีเสน่ห์แต่ไม่ได้เจ้าชู้นะคะ ผู้หญิงจะเข้ามาหาเอง คุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ แต่คุณเป็นคนที่อยู่ดีๆ ผู้หญิงก็มาชอบยิ่งนิ่งเท่าไหร่ ผู้หญิงก็ยิ่งชอบนั่นเองนะคะ และคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ มีเหลี่ยมเยอะ มีเขี้ยวเยอะ เพราะประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันหล่อหลอมให้คุณได้เรียนรู้ความประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็เจออุปสรรคปัญหามานะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เจอ แล้วอุปสรรคปัญหาทำให้คุณได้เข้าใจจนทันเล่ห์เหลี่ยมคนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คือจัตติค่ะ คุณพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับความยุติธรรมครั้งนี้ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วค่ะที่รักค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณไปไหว้ศาลหลักเมือง ให้คุณได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือเราบอกแล้วนะว่าคุณไปไหว้ยังไง แล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ คุณปรารถนาจะให้มีบ้าน ให้ธุรกิจการงาน การกู้ยืมเงินหรืออะไรเกี่ยวกับธนาคาร คุณก็จะได้ผ่านฉลุยนั่นเองนะคะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย ขอให้คุณได้ลงมือทำและคิดไต่ตองให้รอบคอบรู้จังหวะชีวิตว่าจังหวะไหนควรเดิน จังหวะไหนควรหยุดนั่นเอง โอ้ my god ไฟนะคะ ตอนนี้เวลานี้ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ สิ่งที่คุณได้ผ่านมา ห้าดาบหมายถึงว่าการที่สู้อยู่คนเดียวนะคะ บางคนสู้อยู่คนเดียวจริงๆนะคะ ไม่มีคู่คิด แต่ต้องสู้อยู่คนเดียว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เจอมา ไม่คุณคิดว่าไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้หรอกค่ะ เพราะคนอื่นที่เขามาอยู่ข้างๆคุณเขาก็มาขอความช่วยเหลือกับคุณทั้งนั้น แต่ณตอนนี้เวลานี้คุณมีวัคซีนที่ดีแล้ว ยิ่งคุณเจออุปสรรคมากมายเท่าไหร่ คุณได้สู้อยู่คนเดียวมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้คุณได้กลายเป็นคนที่ฉลาดและเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเอง เพราะห้าดาบบางคนอาจจะคิดว่า มันรู้สึกว่าโอ้ยสู้คนเดียวมันเหนื่อยมันหนักมันอะไร แต่สำหรับแม่หมอนะคะ การที่เราได้สู้อยู่คนเดียว เราได้เห็นมุมมองหลายๆคนที่เข้ามาหาเราช่วงเวลาที่เราตกต่ำอยู่คนเดียวนะคะ คนที่เข้าจากที่คิดว่าโอ้เขาดีเขาจริงใจกับเรา คนนั้นไม่ได้จริงใจกับเราเลยนะคะ เขาเห็นผลประโยชน์กับเราช่วงเวลาที่เรามีเงินเท่านั้น แต่พอเราไม่มีเงินผลประโยชน์ไม่มีเขาก็หายหน้าไปเลย แต่จะมีใครสักคนเข้ามาหาคุณช่วงที่คุณไม่เหลืออะไรเลยนั่นเลยค่ะ นี่แหละค่ะ แม่หมอถึงบอกว่าการที่คุณเจอห้าดาบ ความสู้อยู่คนเดียว ความผิดหวัง ความเสียใจ ความอ่อมความยม มันจะเป็นพลังแม้คุณจะฉลาดขนาดไหนก็ตาม แต่บางสิ่งบางอย่างคุณด้วยความที่คุณเชื่อใจคนอื่น คนที่อยู่คุณคิดว่าโอ้เขาจริงใจกับเรา เราให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ว่าเขาจะให้เรากลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะเมื่อไหร่คะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รู้แบบนี้แล้ว จงมีสติแล้วอย่าไปโกรธเขา สิ่งที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไป ถือว่าเราได้ทิ้งบุคคลคนนั้นไปแล้ว บุคคลคนนั้นไม่มีค่าสำหรับเราอีกต่อไปนั่นเองนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คนที่ไม่มีค่าสำหรับคุณ คุณก็ทิ้งเขาไปไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องอ่อม ไม่ต้องยม คนที่มีคุณค่าจะเดินเข้ามาหาคุณ เดินเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุข Knight of Cups อัศวินถือถ้วยนั่นเองความสุขกำลังก้าวมาหาคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดเราบอกเลยว่าจะมีคนมาพึงพอใจในตัวคุณ แล้วเขาก็จะมาบอกว่าเขาแอบปลื้มคุณนะนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นคนมีคู่แล้ว ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณจะมีผู้ชายหรือผู้หญิงอายุ ยี่ สิบห้า ปีขึ้นไป มายื่นโอกาสมาเสนอไอเดียดีๆ ให้กับคุณได้ลงมือทำสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เชนตัวเองใหม่นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ เราบอกเลยว่าพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มาสื่อสารคุณนี้น่าจะรักและเอ็นดูคุณมากๆ ถ้างั้นท่านก็คงไม่มาสื่อสารให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เตรียมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณหรอกค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะไม่เกิน ไม่เกิน ห้า วันนี้คือ ten of Cup ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่คุณปรารถนาใช่ไหม คุณปรารถนาจะให้บ้านของคุณจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ภรรยาของคุณก็เป็นภรรยาที่ perfect สวยทั้งภายในและภายนอก เป็นคนที่ working woman นั่นเอง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เราบอกเลยว่าคุณก็เป็นผู้ชายที่โรแมนติกโคตรๆนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ นี่คือคุณจะได้เจอคู่รักคู่ใช่ เป็นคู่ที่เหมาะสมซึ่งกันและกัน แต่ถ้าคุณได้แต่งงานแล้ว นี่คือต้นไม้ใหญ่ในชีวิตคุณ คุณจะมีความสุขแบบเหลือล้นนับจากนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ไปไหว้ทำตามที่เราบอกนะคะ เราไม่พูดซ้ำนะคะ แล้วชีวิตนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข และเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ จนใครๆเขาจะมาถามคุณว่าทำไมครอบครัวคุณนะคะ ชีวิตคุณถึงประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ ถ้าเขามาถามคุณก็บอกเขาไปนะคะ ไม่ต้องปิดบังนะคะ ช่วยเหลือใครก็ช่วยได้ เห็นเขาทุกข์ยากก็ช่วยเหลือเขา บอกให้เขาทำแบบนี้ เองไม่ได้ช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ แต่ช่วยเหลือให้ชี้ช่องทาง ชี้แสงสว่างให้กับเขา แล้วคุณผลประโยชน์ที่คุณจะได้ก็คือบุญกุศลที่คำว่าเขาขอบคุณคุณนั่นแหละค่ะ จะเป็นบุญกุศลส่งพาให้คุณได้พบแต่สิ่งดีๆ ได้เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนั่นเอง เพราะนี่คือ Ten of Cup นั่นเองนะคะ โอ้ my god เจอเหตุการณ์ในเรื่องการงาน หาปัญหาไม่ออก หรืออยากออกงาน บางคนอาจจะไม่ได้ออกจากงานหรอกค่ะ เพราะคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่งานมันเหนื่อยเหลือเกิน ถ้างานมันเหนื่อยนะคะ ก็พักสมองบ้างนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมทิ้งใครไว้ข้างหลัง แบกภาระทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์ แม้ตัวเองจะเจ็บหนักขนาดไหน แม้ตัวเองจะเหนื่อยขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ด้วยบุญกุศลครั้งนี้แหละค่ะ เทพารักษ์ทั้งห้าและนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลหลักเมืองนะคะ ท่านมองเห็นคุณ สิ่งที่คุณทำเพื่อประโยชน์ในองค์กรของคุณ หรือเพื่อประโยชน์เพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ท่านมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง และท่านอยากจะบอกอะไรคะ คุณจะผ่านวิกฤตในเรื่องการงานนี้ได้ไหมคะ Oh my god ขอบคุณค่ะเซเว่นนะคะ คุณจะเจองานที่ท้าทายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นะคะ ความท้าทายครั้งนี้เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ คุณจะมีพละกำลังมหาศาล คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ คุณจะมีพละกำลังเหนือใครๆ คุณเห็นไหมคะ นี่คือตัวตนของคุณ คุณใช้นะคะ ใช้มือสองมือ ถอนรากถอนโคนหมายถึงว่าอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหน ธุรกิจอะไรที่เข้ามาหาคุณก็ตามแต่ นี่คือคุณจะได้จับงานช้างค่ะ เราบอกเลยว่า Seven of Wands คุณจะได้จับงานช้าง เป็นงานช้างที่มันท้าทายความสามารถ คุณจงรับโปรเจกต์นี้ไว้นะคะ แม้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหน แต่งานช้างนี้เป็นงานช้างที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กร ให้กับหน่วยงานของคุณ โคตร perfect ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้ามีใครมาเสนอไอเดีย มายื่นโอกาสงานช้างนี้ให้คุณ แม้คุณยังไม่เคยทำ ขอให้คุณลงมือทำเลยค่ะ เพราะมันจะนำพาชื่อเสียงมาสู่ชีวิตคุณ แสงสปอตไลท์จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นะคะ มันจะเจองานหนักนะคะ แน่นอนแหละนะคะ ยิ่งเป็นงานที่คุณไม่เคยลอง มันจะต้องเป็นงานหนักอยู่แล้ว เพราะไพ่ออกมาตั้งแต่ The Magician อย่าเพิ่งท้อ งานหนักก็คือแบ่งคนให้ถูกกับงาน Extra Work Extra Money นั่นเองนะคะ นี่คือ Ten of Wands ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณเจอมานะคะ คุณสามารถวางระบบจัดการได้แล้ว เพราะคุณได้ผ่าน ห้า ดาบมาแล้ว และคุณมีสติอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ใครยื่นดอกไม้ คุณก็ให้ดอกไม้ ใครยื่นดาบ คุณก็ให้ดาบ คุณเป็นคนที่ชัดเจนและแน่วแน่ในธุรกิจการงาน แม้แต่ตัวหนังสือตัวเดียวผิดคุณยังจับได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเป็นนักธุรกิจ ธุรกิจการงานที่คุณได้จับในครั้งนี้ คุณจะได้รับผลประโยชน์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นส่วนจะได้รับ นี่คือสิ่งที่คุณรู้แล้วแหละว่าพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ข้างคุณณขณะนี้ บอกว่าให้คุณได้ลงมือทำ แล้วการที่คุณได้ลงมือทำครั้งนี้กำลังจะส่งผลให้คุณได้จับโปรเจกต์ครั้งใหญ่ เป็นครั้งใหญ่มากๆ จนทำให้เกิด สิบ ไม้เท้า คุณเห็นไหมคะ Seven Seven of Wands แล้วก็ Ten of Wands นี่คืออะไรคะความสุขในชีวิตคุณ คุณก็จะเข้ามานั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ คุณไม่ต้องหวั่นกลัวค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณอาจจะขอเจ้านายขึ้นเพิ่ม โอ ที หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วเจ้านายเขาจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ก็คือความสุขในครอบครัวคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ทุกคนค่ะ Queen of Swords คุณเป็นผู้หญิงที่มีบารมี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ นี่คือตัวตนของคุณ Queen of Swords คุณเป็นคนฉลาด ฉลาดยังไม่พอ มีความรู้ความสามารถที่หาตัวจับยาก ถ้าเปรียบเทียบคนฉลาดราชินีทั้งสี่ราชินี ก็คือราชินีถือดาบที่ฉลาดปราดเปรื่องเอาอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอาจจะเป็นคนหน้าดุก็จริงนะคะ แต่จิตใจของคุณเนื้อแท้เนื้อในของคุณแล้วเป็นคนใจดี แล้วเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาเหมือนตอนนี้นะคะ กระบี่อยู่ในคุณแล้ว คุณจะทำกระบี่ตัวนี้สั่งใครก็ได้ แล้วลูกน้องก็เคารพและศรัทธาคุณ คุณเป็นคนที่นะคะ ไม่ได้พูดพูดให้ฟังก็ดังแค่หู แต่คุณทำให้เขาดู เขาจะรู้ซึ้งถึงจิตใจของคุณ เขาก็เลยเคารพและศรัทธาในตัวคุณ เพราะคุณ ไม่ได้พูดเฉยๆ แต่คุณทำให้เขาดูว่าสิ่งที่คุณลงมือทำนั้นน่ะ มันสำเร็จแบบแท้จริงนั่นเองนะคะ โอ้โห บารมีมาเหนือล้นค่ะ เราบอกเลยว่า นี่คือตัวตนของคุณ คุณอาจจะเจองานหนัก เพราะเป็นงานที่ท้าทาย เป็นงานครั้งยิ่งใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนคุณดูสิคะ หมายถึงว่าคุณได้จับงานช้างทั้งสองงาน ณ ตอนนี้เวลานี้ และบารมีกำลังจะส่งมาให้คุณได้รับผลประโยชน์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้ และนี่คือรายได้ที่คุณจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ราชินีขึ้นมา สาม ราชินี และราชาขึ้นมานะคะ หนึ่ง ราชา ราชาถือถ้วย แค่ราชาถือถ้วย ก็เอาอยู่ทุกอย่างแล้ว เพราะราชาถือด้วย ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนขนเบ้ง ไม่ต้องใช้ดาบ แต่เขาสามารถชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเอง ความสำเร็จบารมีที่ยิ่งใหญ่มาสู่คุณแล้ว นั่นเองนะคะ คุณจะมีกุนซือที่ดี มีที่ปรึกษาที่ดี เข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ